สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ ช่องเจ๊ไม่เจ๊หมวยเบิกบาน แล้วก็ทีมงานข่าวสยามชนนะคะ
ครับ
วันนี้นะหมวยมาเจอ โห ดีใจมากเลยพี่จา
เออสวัสดีครับพี่หมวย
อ่าพี่จา
เป็นเอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซี
คุณโรมสวัสดีครับ
เป็นเอฟซี โหใครใครไม่รู้จักก็ไม่รู้ยังไงเนาะ
อืมอืม
องค์บากทุกภาค
ครับครับครับ
ใช่ติดตามผลงานมาเยอะต้มยำกุ้งเอยองค์บากเอยแล้วก็
ใช่ เอ้ยทุกทุกอย่างเลย
ล่าสุดนี้พาราดอกใช่ไหมครับ
พาราดอกพาราดอก
เออ
พาราดอก
อืม
และที่สำคัญนะคะคือพี่จาเนี่ยเป็นคนอีสานเหมือนกันกับหมวย
ก็
อ่า
อ่าฮะ
อ่าหมวยก็อยู่จังหวัดอุบล
อ่า
แต่ว่า
บ่อุบลอ๋อ
หมวยจะไปเอออุบลบ้านเฮาอยู่อุบล
อุบลบ้านเฮาอืม
เป็น หมวยเป็นรองบกข่าวหนังสือพิมพ์นะคะแล้วก็
ครับ ครับครับครับ
วันนี้หมวยปลื้มมากเลยนะคะ ที่พี่จาให้เกียรติทางช่องหมวยนะคะได้มาสัมภาษณ์พี่จานะคะ
ครับครับครับ อืม
ก็คือได้ยินข่าวว่าพี่จาจะสร้างพระเหรอคะพี่
ครับผมก็
ค่ะ
พอกลับมาจากต่างประเทศแล้ว
ค่ะ
เราเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่เป็นแบบว่าเป็นวัตถุมงคลซึ่งเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อื ม ค่ะ
ท่านให้เราให้เราตั้งแต่เด็กแล้วเวลาที่ไปต่างประเทศอะไรมาเนี่ยเนี่ยก็จะมีวัตถุมงคลครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปวัดนี้ไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ก็จะให้เลยครับให้วัตถุมงคลนี้เนี่ยมันก็เป็นขวัญกำลังใจเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพราะฉะนั้นเลิกกลับมาตรงนี้เนี่ยก็เลยว่าอยากจะสร้างสร้างอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นจารึก
อืม ค่ะ ค่ะ จะลึก
ประวัติศาสตร์เลยแหละถือว่าประวัติศาสตร์
อืมอืม
ของบ้านเราของบ้านเรา
เลย ของบ้านเราของบ้านเรานั่นก็คือพระพรหมครับพระพรหมเพราะ
อืมของบ้านเรา
อืม
ว่าหนึ่งคือเป็นเป็น
อ๋อสร้างพระพรหม
ครับเพราะคุณพ่อคุณพ่อก็เป็นนักมวยเป็นนักมวยมาก่อนนะฮะมิมิฉะนั้นแล้วการสร้างพระพรหมเนี้ยก็คือพรหมพรหมของลูกก็คือพ่อแม่นะพรหมของลูกก็คือพ่อแม่เป็นการตอบแทน
อืมค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รู้คุณต่อ
ค่ะ
อ่าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณ
ค่ะ
ครับ
ครูบาอาจารย์นั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในหลักของพรหมวิหารสี่
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เหรียญเหรียญนี้ก็จะเป็น สร้างขึ้นก็เป็นพระพรหมรุ่นรุ่นอะไรนะฮะรุ่นพรพระพรหมหนึ่งหกแปด
อืม
โอ้ชื่อเพราะด้วยนะ
โอ้โห
อ่าพรพระพรหมหก
ชื่อเพราะมากเลย
แล้วมีหนึ่งหกแปดรวยทางเดียว
หนึ่งหกแปด
อ่า ใช่ไหมคะอาจารย์องค์โอ
อ๋อครับ ครับ
อ่า
้
ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าหนึ่งหกแปดเพราะว่าทีมงานเขาตั้ง
ครับ
เขาตั้งหนึ่งหกแปดก็
อืม
ครับ
ไม่รู้ว่าซับเลยพอดีผมบวชได้ร้อยหกสิบแปดวันเองครับ
อ๋อ
โอ้ มีที่มาที่ไปนี่ฟังแล้วขนลุกเลยนะคะ
พอดี ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ่า
พี่จา
ใช่ใช่ได้ร้อยหกสิบแปดวันพอดี
หมวยฟังแล้วหมวยขนลุกเลยนะเนี่ย
ครับ
เลย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเราก็เจตนาเราก็คือวัตถุประสงค์หลักก็คือหนึ่งเป็นพุทธศิลป์นะฮะพุทธศิลป์นะฮะถ่ายทอดออกมาในเหรียญนะฮะก็จะเห็นเหรียญว่ามีลักษณะที่สวยงามมากแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
งดงามมากพุทธคุณแล้วก็วัตถุประสงค์ก็คือรายได้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปสร้างนะฮะ
มี ครับ
ค่ะ
ศาลาในการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ครับ
สร้าง ที่ทำพิธีสงฆ์นะครับไม่ว่าจะเป็นโบสถ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นการสืบต่อยอดต่อคุณพ่อคุณแม่และก็ชาวบ้านนะครับที่ยังไม่มีศาลาในการปฏิบัติธรรม
ครับ โอ้ครับ
ก็จะสร้างขึ้นที่บ้านเกิดนะครับนั่นก็คือ
อืม
เรานึกถึงบ้านเกิดของเราก่อน
อ่าฮะ
อันดับแรกก่อน
ครับ
นะฮะนั่นก็คือสร้างสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่บ้านโคกสูงตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับนั่นคือ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
ประสงค์หลักก็คือ
ค่ะ
พุทธศิลป์พุทธคุณแล้วก็ สร้างวัดที่บ้านบ้านเกิดนะครับ
ครับ
เนี่ยนะคะคือปลื้มพี่จาปลื้มมานานแล้วแล้วแล้วดวงหมวยก็แปลกนะหมวยไปวัดไหนอะอย่างบายตึกเยียะเนี่ยหมวยก็ไป
อืม ครับ อืม
ครับ
ตั้งแต่ยังปูพื้นดินแต่
อ่าหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงใช่
อ่าอ่าฮะปูสวง
ใช่ค่ะแต่ว่าบัง
ผมไปตั้งแต่นั้นเลยใช่
บังเอิญมากเลยที่ไม่เคยเจอพี่จาเลยนะ
ครับ
อ่าฮะ
แต่เราก็ไปช่วยสร้างนะทุกวันนี้ก็ยังช่วยอยู่นะ
อืม
ครับ
อืม
ช่วยช่วยไม่ได้เยอะแต่ก็ช่วยอยู่ตลอด
อืมอืมอืมครับ
พอ มันเป็นอะไรที่แบบเอ๊ะทำไมเราเราคาดอย่างอย่างเมื่อวานเขาบอกว่า
อืม
อ่าคุณจาพนมมา
อืม
เอาแล้วเมื่อวานนี้เรากะจะมาเราไม่มาเอาคาดอีกแล้วแต่
ครับ
อ่าฮะ
วันนี้ไม่ไม่ไม่ได้รู้ว่าจะมาเจอ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ก็คือพอเรารู้ว่าพี่จาเนี่ยจะสร้างพระซึ่งตัวเราเองเราก็เดินสายนี้ทำทำข่าวในสายด้านนี้
อืม อืม ครับ
อ่ะพี่จาสมมุติว่า
อืม
อ่า เขาอยากจะบูชา
คนอยากได้อยากบูชาจะต้องทำยังไงติดต่อที่ไหน
อยากบูชาอย่างเงี้ย จะต้องติดติดต่อที่ไหนคะ
ก็ก็มีเพจนะครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานนะครับตอนนี้ก็กำลังจัดสร้างนะครับผม
อ๋อค่ะ
พรพระพรหมหนึ่งหกแปดนะครับก็เข้าไปในในเพจนะครับตอนนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อพรพระพรหมนะคะเพจ
ก็ใช่ครับหนึ่งหกแปดนะครับ
พรพระพรหมหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชม
ครับครับครับตาม Facebook นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ซึ่ง ผมมีความรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมต่อยอดนะ
ครับ
ต่อยอดเจตนารมณ์แล้วอยากแชร์เรื่องสิ่งสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นมงคล
อืม
พิธีนี้ก็จะเกิดขึ้นที่วัดขนอน
วัด
พิธีปลุกเสกนะครับเกิดขึ้นที่วัดขนอนอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
อ้าว
จะทำการปลุกเสก
อ๋อ
วันวันไหนเอ่ย
ใช่ใช่วัดขนอนเหนือป่ะฮะ
วันเสาร์ ไม่ไม่ครับวัดขนอนวัดขนอนอ่าวัด
วัดขนอนเลย
วัดขนอนเลยนะคะ
ขนอนเลย วัดขนอน
จะไป
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครใช่ครับปลุกเสกที่นั่นใช่ครับปลุกเสกที่นั่น
จะไปปลุกเสกที่นั่นใช่ไหมคะพี่ โอเค เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวให้หมวยรู้วันที่
เป็น ชนวนนำเลิกนะครับอืม
รู้วันที่หมวยจะตามไป
ตั้งตั้งวันไว้ยังครับว่าวันไหน
เก็บให้เอฟซี
วันเสาร์ที่ห้าสิงหา
เสาร์ที่ห้าสิงหาเดี๋ยวเราต้อง
เสาร์ที่ห้าสิงหา
mark ไว้เลยเนาะเดี๋ยวเรา
มากมาก
เสาร์
ต้องไป
เลยเดี๋ยวจะตามไปนะ
เสาร์ที่ห้าสิงหาครับผม
<laughs> ตามไปนะคะเดี๋ยวเราจะตามไปค่ะ
ยังไงก็เรียนเชิญด้วยนะครับอืม
แล้ววันนี้ก็โอ้
อืม
คือถ้าเดี๋ยวพี่จาสร้างออกมาก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวหมวยจะไปติดตามให้ทุกช็อตแล้วใครอยากบูชาเดี๋ยว
อืม <laughs> ครับ
ติดตามทางเพจแล้ว ทักไปทางเพจของพี่จาเลยนะคะแล้ว
อืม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 
ทีมงานของพี่จาจะจัดการให้ใครที่ศรัทธาแต่เชื่อว่าทุกคนศรัทธาพระพรหมอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่เพราะว่า
ครับครับ
อืม
เจตนาการสร้างของการสร้างของ
ค่ะ ใช่
ครับ
พี่จานี่เป็นอะไรที่
ค่ะ
เหมือนกับ บำรุงศาสนาไปด้วยไปใน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตัว
อืมเป็นหลักของพรหมวิหารสี่ก็คือเมตตาเมกะมุอูก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ค่ะ
ครับ
ครับ
สายบุญห้ามพลาดนะคะ
อืมครับ
ห้ามพลาดเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับผม
แล้วผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่า
ครับ
พี่จาใช้วัตถุมงคลอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ก็มีเยอะเลย <laughs> ก็มีเยอะจริงจริง
เออมีเยอะเออเอองัดต้องงัดต้องงัด
ของของมวยมวยใส่ใส่วัง
จริงๆก็เอ่อหลวงพ่อเอี่ยมหลวงปู่เอี่ยม
อัน
หลวงปู่เอี่ยม
หลวงปู่เอี่ยม อ่าหลวงปู่เอี่ยมวัดวัดสะพาน
สะพานสูงหรือเปล่าครับ
เออ
สูง
โอ
ครับหลวงปู่เอี่ยม
้ย
ทองคำทองคำด้วยทองคำด้วย
วัดสะพานสูง
ต้องต้องบอกว่าเพิ่งมาจากทางทางวัดบางจาก
<laughs> ครับ
อ่า
วัดวัดหลวงปู่เอี่ยม
อ๋อครับผมครับผม
ทางโซนนู้น
อืม
จริงๆแล้วผมก็คือพยายามที่จะไปกราบครูบาอาจารย์ ทุกทั่วประเทศไทยอะครับ
ครับ
เพราะหนึ่งคือเราเรา
เป็นตัวอย่างที่ดีมากพี่ มันเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
<laughs> มันมันเป็นพลังไงเวลาเวลาเราไปชาร์จแบตเวลาไปได้ได้สนทนาธรรมกับครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะได้แลกเปลี่ยนแนวความคิดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ที่เราได้ไปทำบุญด้วย
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ไปทำบุญที่วัดนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมันทำให้เราแบบมีพลังอ่ามีจิตใจในการที่จะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สร้างสรรค์ ในการไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่นะฮะไม่ว่าจะเรื่องงานอะไรพวกนี้เพราะว่า
ครับ
ในการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยผมต้องใช้กำลังหรือว่าต้องใช้
หนูเชื่อมากหนูเชื่อมาก ใช่ค่ะ
โอ้มหาศาลเพราะผมเห็นฉากแอคชั่นแต่ละฉากโอ้โ
พลังข้างในมาก มันต้องโดดตรงนี้ต้องใช้
ฉากแต่ละฉากนี่
ห
พลังพลังภายในเขาเรียกว่าพลังกำใน
คือ คือเหนื่อยแทนเลยค่ะบางฉากหนูเหนื่อยแทนพี่เลยนะ
อืมไม่งั้นเราเราเชื่อมีความศรัทธาเรื่องสิ่งนี้ก็คือ
ค่ะ
เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
เชื่อมากเชื่อมาก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีมีความเนี้ยครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสิ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรามีกำลัง
ใช่ค่ะ
กำลังไม่รู้ฮะมันมันมันรู้สึกว่าเราเนี่ย ทำออกมาเนี่ยเหมือนครูท่านได้ได้ได้ ได้ใส่วิชาให้เราประสิทธิ์
ใช่ประสิทธิ์
ค่ะ
ประสาทวิชาให้เราตรงนี้เราก็เราก็ถ่ายทอดออกไปในภาพยนตร์ออกมาแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างนะครับ
อ่าฮะ ใช่
จากหนักก็เป็นเบาอย่างนี้ฮะ
บทบูบูทั้งนั้นนะคะ
ครับ อืมอืม
เออ
แต่พี่จาไม่ค่อยบาดเจ็บเลยนะ
ครับก็มีก็มีบ้างครับแต่แต่ว่าโอเคครับก็ก็
มีบ้างแต่แม้ ก็คือเหมือนผ้าคุ้มครองนะพี่นะ
ครับครับ
เออ
เนี่ย
ไม่ใช่แค่ผ้าคุ้มครองนะคะท่านผู้ชม
อืม
ใครไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษหรือว่าเรื่องพระเนี่ย
อืมอืม
หรือบางคนเขาเดินบางคนเขาเดินสายไหนอ่ะ
อืม
ถ้าคุณปฏิบัติไม่ได้อ่ะ ไม่อยากให้ตำหนิเพราะว่าทุกคนที่เดินสายเนี้ยอ่ะไม่ได้ว่านะอย่าง
อืม อืม
อย่างพี่จาเนี่ยฮอลลีวูดเลยนะ
อืม อืม จริงๆแล้วมันก็มันก็ทำให้เรามีสิ่งที่ยึดมั่นยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่ที่
ใช่ค่ะ
ทำให้มีสติ
ที่สำคัญนะเป็นพระ
นี่หลวง
อ่า
จังหวัดนนท์ด้วยนะเนี่ย
เออพระจังหวัด
สติ
พระ
นนท์หลวง
ครับ
จังหวัดนนท์ด้วยนะ
พ่อเอี่ยมหลวงพ่อเอี่ยม
ครับ
บ้านบ้านผมเกิดมาจังหวัดนนท์
อ๋อครับครับ
อืม
อ่า
หลวง
ครับครับ
ฮะแล้วพ่อผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหลวงปู่ทองสุข
ปู่เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยม
อ๋อหลวงปู่ทองสุขอืม
ค่ะ
วัดสะพานสูง โอ้ก็เลยแบบเอ้ย
อืม ครับครับครับ
แหม
โอ้วันนี้เป็นเกียรติ
แล้ว
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อย่างยิ่งนะคะ
ถามคุณจานิดนึงแล้วเคยไปกราบหลวงปู่หงส์ไหม
ครับ หลวงปู่หงเคยครับตอนเด็กเลยครับ
โอ้
ตอนเด็กเนี่ยผมได้ไปทาน <laughs> เรียกว่าทานข้าวก้นบาทเนาะ
อุ้ย
อ่า
ดีจัง
ท่านก็ให้ฉันตอน
ค่ะ
ท่านเมตตามากหลวงปู่หงส์
ท่านเมตตามากครับ อืม
นี่นะคะท่าน
ชาวสุรินทร์ต้องรู้จัก
ชาวสุรินทร์วัดทุ่งมน
ท่านผู้ชม
วัดทุ่งมนจังหวัด อ่าจังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทครับ
คือ
อืม
คือดูนะคะ คนบุญจริงๆพี่พี่จาตอนนี้เดินอยู่กลางแดดนะคะเหงื่อออกแค่ไหนเนี่ยไม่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 เลยนะคะ
อืม อืม
คือไม่หนึ่งเป็นเป็นบางคนจะแบบไอ้นี่แล้ว แต่เนี่ย
อืม
ดูสิแดดแดดส่องแรงมากนะคะ แต่พี่จายังยังให้เกียรติสัมภาษณ์อยู่จนจบนะคะ
อืม <laughs> ครับผม
แล้วก็หมวยจะไปติดตามให้นะคะ ใครที่สนใจวัตถุของอ่าพี่จานะคะ
อืม
เดี๋ยวหมวยจะลงให้หมดให้เลยนะคะ แล้วก็
อืม
จะไปติดตามนะคะโอ้วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งขอบพระคุณนะคะพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ
จา
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ